Global Connect.
สวัสดีค่ะคุณศศิวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ แหม
ค่ะ
วันนี้ใครๆก็ไปอเมริกาเนาะเราก็ดิฉันก็ไปบ้างนะ <laughs> ขอไปด้วยคน
ค่ะ
เอ่อเมื่อกี้เนี่ยสักครู่เนี่ยเป็นเรื่องของมาตรการที่อเมริกาใช้กับต่างประเทศเนาะคะทีนี้เราไปดูมาตรการที่เขาใช้ในประเทศเขาบ้าง
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องของสีสังเคราะห์ที่ใช้ในอาหารนะคะ มันมีข่าวล่าสุดค่ะ คุณสังกมาคุณกนิกา
ค่ะ
มีข่าวว่าบริษัทเนสเล่เนี่ยเขาประกาศ ว่าจะเลิกใช้สีสังเคราะห์ สีผสมอาหารแบบชนิดสังเคราะห์เนี่ยนะคะ ภายในกลางปีหน้า อ่า
อืม
อ่าเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ทีนี้ถามว่านี่เด็ดหรือยัง จริงๆแล้วมีก่อนหน้านั้นเนี่ยมีสามบริษัทประกาศไปก่อนแล้วนะ อ่าเขาประกาศอย่างเช่นบริษัทคราฟบริษัทไฮน์บริษัท
อืม
General Mills เนี่ยก็ประกาศว่าตัวเองก็จะเลิกเหมือนกัน แต่เพียงแต่ระยะเวลาที่เลิกเนี่ยอีกสองปีข้างหน้า ทีนี้ถามว่าทำไมอเมริกาเขาถึงมาถึงจุดนี้นะคะ คือมีการทำสำรวจแล้วก็พบว่า
อืม
คนอเมริกันสองในสามคนเนี่ยอยากให้ผู้ประกอบการเลิกใช้ ส่วนผสมที่เป็นอะไรที่แทรกเสริมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่เพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสีสังเคราะห์อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคุณสังกมา แล้วบางรัฐเนี่ย
ค่ะ
อย่างแคลิฟอร์เนีย อย่างเวสต์เวอร์จิเนียเนี่ย อันนี้แบนเลยนะ แบนสีแบนการใช้สีสังเคราะห์ในอาหารที่เสิร์ฟในโรงเรียน
อืม
อ่า บางที่ก็เริ่มแล้ว ทีนี้ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลในบริษัททำอย่างนี้เพราะอะไรนะคุณกนิกาคุณสังกมา เพราะว่ามันมีกฎหมายใหม่ออกมาค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในสองปีข้างหน้าเนี่ยนะคะ อาหารคือมันเป็นกฎที่แปลกนะคุณกนิกาไม่แบนนะ
อืม
เขาไม่ได้แบนสีสังเคราะห์นะคะคุณผู้ฟังอ่า
อืม
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยอาหารที่ใช้สีสังเคราะห์เนี่ยจะต้องใช้ฉลากโหด <laughs> ดิฉันเรียกมันเองว่าฉลากโหดนะฉลากนั้นมันเขียนว่าอะไรรู้ไหมคุณกนิกาฉลากมันเขียนว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณถ้าคุณอยากจะใช้ได้ แต่ว่าผลิตภัณฑ์คุณเนี่ยจะต้องมีฉลากที่เขียนว่า มีส่วนผสมที่ไม่เหมาะแก่การบริโภค
อืม
อ่าทีนี้ทุกคนก็
อืม
<laughs> โหดมาก
ดิ้นเลยใครจะอยากติดฉลากนี้ล่ะคุณกนิ
ใช่
อืม
กา ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
เขาก็ไม่ได้แบนนะแต่ว่าถ้าใช้ก็ได้ใช้แล้วติดฉลากแบบนี้นะตัวเองนะคะทีนี้มาดูกันนิดนึงค่ะ
ใช่
มีเรื่องนึงเป็นบทความที่อาจารย์ดรแก้วกังสดาลอำไพเนี่ยเขียนเอาไว้ในฉลาดซื้อนะคะ อาจารย์เขียนถึงเรื่องนี้เหมือนกัน อาจารย์บอกว่า ซึ่งจริงๆทุกคนทราบกันอยู่แล้วแหละว่าอาหารที่มีการแปรรูปสูงเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงใช่ไหมคะอันนี้เป็นคำแนะนำถามว่าทำไมมันถึงไม่ดีล่ะอาหารที่มีการแปรรูปสูง ที่เราเรียกกันว่า ultra processed food นะคะ เพราะว่าหนึ่งมันไปมีความเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงเรื่องมะเร็ง เรื่องโรคหัวใจเรื่องไปก่อกวนระบบการเผาผลาญอาหารของเรา อันนี้เราทราบใช่ไหมคะ แต่ที่เราไม่ทราบก็คือว่าอาหารเหล่านี้เนี่ย มันเป็นกลุ่มอาหารที่มักจะใช้สีผสมอาหารชนิดที่เป็นผลพลอยได้จากปิโตรเลียม อ่าอย่างเราคนไทยเรารู้จักสีผสมอาหารที่มันไม่เกี่ยวกับปิโตรเลียมใช่ไหมคุณกนิกาเรามีดอกอัญชันเรามีใบใบเตยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือหือขมิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราพูดถึงสี อ่า
ค่ะ
ใช่ทีนี้เขาก็เลยสงสัยกันว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นไปได้ไหมว่าอันตรายพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมาจากสีสังเคราะห์ปิโตรเลียมที่เอามาใช้ก็ได้นะเพราะว่าอาหารพวกนี้คืออะไรคุณผู้ฟังฟังแล้วก็อย่าตกใจ <laughs> มันก็คืออาหารทั่วไปที่เราทานกันนี่แหละค่ะลูกอมไอศกรีมขนมปังคุกกี้ผลิตภัณฑ์ตกแต่งขนมอบต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเครื่องดื่มทดแทนอาหารสำหรับคนที่ออกกำลังกายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางชนิดคือมันมีปนอยู่ในนี้หมดเลย ว่าอย่างนั้นนะนะคะทีนี้ถามว่าไอ้สีพวกนี้เช่นอะไรบ้างลองฟังดูนะคะอาจจะรู้จักกันอยู่สีแดงหมายเลขสามคุณกนิการู้จักไหม
อืมเข้าใจว่าอยู่ในลูกอมใช่ไหมเพราะมันเคยหรือว่าใน
หลายๆอย่างอย่างที่บอกใช่เพราะว่ามันมีข่าวว่าไอเนี่ยมันทำให้เกิดอาการสมาธิสั้นในเด็ก
เอ่อยาด้วยนะอ่า ค่ะ
อ่า
อืม
สีแดงหมายเลขสามที่ว่าเนี่ยนะคะแต่มันตลกอย่างหนึ่งคุณกนิกาคุณสังกมาสีสีแดง
ค่ะ ไงคะ
number three เนี่ยนะ red number three เนี่ยมันถูกแบนไปสามสิบห้าปีที่แล้วแต่ไม่ได้แบนในอาหาร แบนในเครื่องสำอาง
อือหือ
แบนในเครื่องสำอางเนื่องจากมีความเสี่ยงมะเร็ง
อืม แต่ให้ใช้ในอาหารได้
เออแต่เรายังกินมันมันยังอยู่ในขนมเด็กได้นะแปลกไหมฮะอันนี้
ค่ะ
อ่าแล้วคือ
ค่ะค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นอกจากมันส่งผลต่อเรื่องสมาธิแล้วเนี่ยมันยังส่งผลต่อเรื่องขององค์ประกอบจุลินทรีย์ในลำไส้เรา ซึ่งทุกคนทราบว่าลำไส้เนี่ยมีผลต่อการทำงานของสมองมันก็นำไปสู่อะไรต่ออะไรหลายอย่างเลยคุณสังมาคุณกนิกาเพราะมันไปกระตุ้น
ค่ะ
ทำให้ ดี เอ็น เอ เสียหายทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้อันนี้เขาทดสอบในหนูแล้วพบว่าอย่างนั้นน่ะนะคะ มันก็เลยทำให้เกิด คือพูดง่ายๆว่ามันไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายเราตลอดเวลาทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคเรื้อรัง อ่าทีนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยนำมาสู่อย่างที่บอกนะคะ กฎหมายที่โหด <laughs> ที่จะใช้ในอีกสองปีข้างหน้าค่ะแล้วถ้าเกิดถามว่าแล้วสีสังเคราะห์นี่มันจำเป็นไหมจริงๆมันไม่จำเป็นเลยคุณกนิกาคุณสังกมาจำได้ไหมเราเคยฉลาดซื้อก็เคยทดสอบชาไทย
อืมอืม ค่ะ
อ่ะชานม
ใช่
ใช่ไหมคะพอสุดท้ายพอมีผลอย่างนี้ออกไปผู้บริโภคก็มีผลตอบรับมาว่าเออเขาก็อยากทานที่มันไม่มีสีสังเคราะห์มีให้ไหม ซึ่งพอมี
ใช่
มันก็เป็นตัวเลือกผู้บริโภคก็เลือกนะคะ คืออาจารย์แก้วเนี่ยให้ข้อคิดไว้ว่าให้คิดนะสีสังเคราะห์ที่จริงๆมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะ
อืม
อ่ามันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องใส่ไปในอาหารนะมันเพิ่มความเสี่ยงเปล่าๆอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เราต้องลองมา คิดกันเองนะคะว่าเราจะจัดการกับการบริโภคของตัวเองยังไงเหมือนกันคุณกนิกาคุณสังกมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณศศิวรรณนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้เราอย่างชัดเจนเลยทีเดียวสวัสดีค่ะ
เป็น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณศศิวรรณปริญญานะคะกับเรื่องราวในแวดวงผู้บริโภคอย่างนี้ก็จะมาพบกับเราสักเดือนละครั้งนะคะเพื่อวิเคราะห์ให้เราฟังว่ารอบโลกเข้าไปถึงไหนค่ะ
Global Connect.